2. การจัดการข้อมูลประวัติการดำรงตำแหน่ง เป็นเมนูที่อยู่ในหมวด P0102 ของเมนูบุคลากร เป็นเมนูสำหรับเพิ่ม ลบ ค้นหา หรือปรับปรุงแก้ไขข้อมูลประวัติการดำรงตำแหน่ง คลิกเลือกที่การดำรงตำแหน่ง จะปรากฏรายการดังนี้ครับ กดปุ่มค้นหาข้อมูล เพื่อทำการค้นหารายชื่อข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการที่ต้องการจะปรากฏบนหน้าจอ ให้ทำการค้นหา เมื่อได้รายชื่อที่ต้องการ ระบบจะดึงข้อมูลกลับสู่หน้าจอการป้อนข้อมูลประวัติการดำรงตำแหน่ง และในกรณีที่มีการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบแล้ว จะมีการแสดงประวัติการดำรงตำแหน่งที่มีอยู่ ในรูปแบบของตารางดังที่ปรากฏครับ ในการเพิ่มข้อมูล ให้คลิกที่แถบเพิ่มข้อมูล จากนั้นให้ระบุข้อมูลที่จำเป็นเช่น วันที่มีผล ให้เลือกที่วันที่มีผลในการดำรงตำแหน่ง โดยคลิกที่ปุ่มเลือก และวันที่สิ้นสุดการดำรงตำแหน่ง ถ้ามี อัตราเงินเดือน ให้ระบุอัตราเงินเดือน ระดับบุคคล ระดับตำแหน่ง เลขที่ตำแหน่ง ให้เลือกเลขที่ตำแหน่ง โดยคลิกที่ปุ่มเลือก หรือกรอกข้อมูลเอง กรณีมาจากต่างส่วนราชการ ประเภทการเคลื่อนไหว เลือกประเภทการเคลื่อนไหว โดยคลิกที่ปุ่มเลือก เลขที่คำสั่งจำเป็นต้องกรอกเข้าไปครับ เลขที่ตำแหน่ง ประเภทตำแหน่งตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช 2535 ให้เลือกเป็นทั่วไปครับ ตำแหน่งในสายงาน ตำแหน่งในการบริหารงาน ระดับบุคคล ระดับตำแหน่ง รายละเอียดของหน่วยงานที่ไม่มีอยู่ในระบบแล้ว เช่น สำนักงานพัฒนาการกีฬาและนันทนาการ ได้เปลี่ยนเป็นชื่อ กรมพละศึกษา ตรงนี้ท่านสามารถพิมพ์ชื่อเดิมเข้าไปได้เลยครับ ส่วนข้อมูลประเทศ จังหวัด อำเภอ ท่านสามารถกดเลือกได้เลยครับ โครงสร้างตามมอบหมายงาน ท่านสามารถกดเลือกเพื่อเพิ่มข้อมูลได้เลย เช่นเดียวกันครับ ระดับที่ในบัญชีแนบท้ายคำสั่งหมายถึง ลำดับที่ในบัญชีนั้นๆ ท่านสามารถระบุได้ครับ ลำดับที่ กรณีวันที่เดียวกัน รักษาการในตำแหน่ง กรณีที่มีการออกคำสั่ง โดยออกคำสั่งในวันเดียวกัน เช่น นายกได้เลื่อนระดับในวันที่ 1 มกราคม และในวันเดียวกัน ได้เลื่อนตำแหน่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งในวันเดียวกัน หากคำสั่งใดออกก่อน ให้เป็นตำแหน่งลำดับที่ 1 ส่วนคำสั่งถัดไปให้เป็นลำดับที่ 2 ซึ่งสามารถมีกี่ลำดับก็ได้ครับ ดำรงตำแหน่งล่าสุด ให้เลือกใช่ ไม่ใช่ ดำรงตำแหน่ง ให้เลือกจริง ไม่จริง หากเพียงแค่รักษาการในตำแหน่งนั้นๆ ให้เลือกไม่จริง ส่วนราชการที่รับโอน ให้โอนเป็นรายละเอียดเฉพาะประวัติเกี่ยวกับเรื่องการรับโอน ตำแหน่ง กพ.7 และส่วนราชการ กพ.7 ระบบจะดึงข้อมูลให้อัตโนมัติ ช่องหมายเหตุ หากมีก็พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลด้านล่าง เพื่อทำการบันทึกข้อมูลที่ระบุไว้ หรือปุ่มเคลียร์เพื่อล้างข้อมูลที่ได้ระบุไว้ จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลที่ท่านได้เพิ่มเข้าไปครับ การแก้ไขข้อมูล คลิกที่ปุ่มในช่องแก้ไข การเรียกดูข้อมูล คลิกที่ปุ่มในช่องเรียกดู การลบข้อมูล คลิกที่ปุ่มลบแบบนี้ครับ